โอเคครับ เหนือหนูต้องการสอบเข้าคณะอะไรครับ
แพทยศาสตร์ค่ะของมหาวิทยาลัย
โอเค ในสัปดาห์นี้เราจะคุยเรื่องการวางแผนเนาะ การวางแผนเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ
จำเป็นค่ะ
ไหนบอกเหตุผลของประโยชน์ของแผนหน่อยสิครับว่าประโยชน์ของแผนการเพื่ออะไรครับ เป้าหมายมัน
มันทำให้หนูควบคุมตัวเองให้อยู่ในกรอบค่ะแล้วจะได้แบบว่า รู้ว่าตอนไหนต้องทำอะไรไม่แบบสเปะสปะไปเรื่อยๆค่ะ
โอเค เราต้องทำตามแผนเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จค่ะ
โอเคครับเหนือแสดงวิสัยทัศน์ในแผนของได้เลยครับ
ค่ะแผนการอ่านหนังสือมีของหนูนะคะมีไว้เพื่อการสอบในอีกสามสิบแปดวันข้างหน้าค่ะโดยเป้าหมายนะคะหนูจะพัฒนาคะแนนในส่วนของคณิตศาสตร์อังกฤษชีวะและฟิสิกส์เป็นหลักก่อนค่ะ โดยที่คณิตศาสตร์นะคะจะพัฒนาจากคะแนนเดิม สี่สิบสอง คะแนนให้กลายเป็น หกสิบ คะแนนค่ะก็คือจะเพิ่มไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากอังกฤษจะพัฒนาจาก ห้าสิบ กลายเป็น หกสิบห้า คะแนนเพิ่มไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชีวะจาก สี่สิบเจ็ดจุดห้า เพิ่มไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ฟิสิกส์นะคะจาก สามสิบหก จะเพิ่มไปถึง หกสิบ ก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนเคมีไทยแล้วก็สังคมนะคะก็จะพัฒ ก็จะคอยดูไว้ค่ะก็คือ สามสิบแปด จะให้เพิ่มเป็นสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ ก็ก็คือจะเพิ่มไป แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาษาไทยจาก เราทำเราเคยทำได้อยู่แล้วจาก หกสิบสี่ เราก็เลยคิดว่ารอบนี้จะเพิ่มไปให้ได้สักประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มขึ้นมา
อือฮึ
หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนไทยนะคะจาก
อือฮึ
ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เราจะเพิ่มไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบนี้ค่ะ
อือฮึ โอเคขอถามนิดนึงก่อนจะเข้าสู่ประเด็นต่อไปก็คือว่า โอเคหนูหนูหนูต่อเลยก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ก็พูดต่อ
ประสิทธิภาพของแผนนะคะเราคิดว่าความเข้มข้นในเวลาของเราเนี่ยอยู่ประมาณร้อยละแปดสิบค่ะ ในแง่ของความเป็นไปได้ที่จะดำเนินตามการตามแผนนะคะเราคิดว่าอยู่ในระยะร้อยละเก้าสิบห้าและความตั้งใจของเราอยู่ในระดับร้อยละร้อยค่ะ
โอเคก็จากตรงนี้แสดงว่าตัวแผนที่มองดูอยู่ก็คือเป็นแผนที่มีประสิทธิภาพถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
ค่ะ
เวลาเราดูว่าประสิทธิภาพของแผนเนี่ยมันมันมันเป็นไปตามนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ยก็คือการดูสัดส่วนของสิ่งที่เราต้องทำ
ค่ะ
กับเวลาที่ใส่ลงไป ถ้ามันได้สัดส่วนเดียวกันเช่นต้องการเพิ่มคะแนนของวิชาคณิตศาสตร์เยอะๆแล้วก็ ทรัพยากรเวลาเราก็ให้กับคณิตศาสตร์เยอะๆอะไรเงี้ยหรือเพิ่มคะแนนฟิสิกส์อะไรเงี้ยโอเค ก็ก็โอเคนะโดยรวมๆพี่ดูแล้วก็ยังยังใช้ได้อยู่นะครับแค่ติดขัดแค่ที่ยังไม่ได้เห็นแผนตั้งแต่แรกแค่นั้นเอง ความตั้งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้า รู้ไหมว่าไอ้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์แต่ละตัวถ้ามาคูณกันจะกลายเป็นประสิทธิภาพโดยรวม ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ
มีเครื่องคิดเลขไหม
มีค่ะ
อ่ากดเลยเพราะว่าไหนลองกดให้ดูหน่อย เปิดแอปเครื่องคิดเลขมา ให้ความเข้มข้นของเวลาเท่าไหร่นะแปดสิบห้า
แปดสิบค่ะ
ศูนย์จุดแปด ครับตั้ง ศูนย์จุดแปด อ่า ศูนย์จุดแปด นะคูณกับ
ค่ะ
ประสิทธิภาพของแผนก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้า
ค่ะ
เท่ากับ
เท่ากับศูนย์จุดเจ็ดหกค่ะ
ใช่แปลว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ย โดยรวมๆแล้วเนี่ย แปลว่าหนูใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่มีอยู่แค่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเคในทุกมิติละ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าหนูคิดว่ามันพอแล้วสำหรับไปสู่เป้าหมายนั้นพี่ก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าหนูยังไม่พอพี่ก็แค่บอกว่ายังเหลือทรัพยากรที่ใช้ได้อีกถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เข้าใจที่พูดไหมแต่หนูต้องไปหาเองว่าทรัพยากร
เข้าใจ
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นมันอยู่ตรงไหน อาจจะอยู่ที่ความตั้งใจเราซึ่งมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปละแปลว่าความตั้งใจเราเพิ่มไม่ได้ละแต่มันอาจจะซ่อนอยู่ในประสิทธิภาพของแผนเช่นการจัดวางเวลาที่ไม่เหมาะสมหรือการจัดวางเวลาอย่างเช่นเล่นกีฬามาเสร็จแล้วฉันจะอ่านหนังสือเลยอย่างเงี้ยไม่น่าจะ
ค่ะ
work คุณต้องไปปรับไปจัดจังหวะมันเหมาะสมนะโอเคคราวนี้คาดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการทำตามแผนคืออะไรครับ
คิดว่าน่าจะเกิดมาจากตัวเองค่ะ
อีกแล้วเหรอ
ค่ะ
คราวก่อนก็เกิดจากตัวเอง
เราเหมือนว่า
แล้วจะแก้มันยังไง
เราก็ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ค่ะเพราะว่าตอนเนี้ยเรารู้ว่าเวลาเราเหลือไม่มากพอแล้วถ้าเกิดเรายังแบบทะเลถลายไปอีกคิดว่าคงไม่ได้แล้วค่ะปีนี้
โอเค แนะนำนะอย่ากลับบ้านบ่อย
ไม่กลับแล้วค่ะเดือนหน้า
โอเค เอ่อกลับเท่าที่จำเป็นจริงๆโอเคงานต่อไปคือไปเดินตามแผนแล้วเดี๋ยวว่างๆพี่ส่ายขอดูแผนอีกรอบหนึ่งหลังจากได้มีเวลาว่างได้พิจารณาแล้วไม่ว่าพี่จะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ถ้ายังไม่มั่นใจในแผนตัวเองก็มาปรึกษาได้แต่ถ้าเกิดมั่นใจเรียบร้อยหลังจากไปเพิ่มตัวประสิทธิภาพทั้งหมดแล้วเดินตามแผนแล้วสัปดาห์หน้ามารายงานกับพี่ว่าเดินตามแผนไปแล้วมันมีความเป็นไปได้อย่างไรไอ้ที่เราบอกว่าแผนเรามีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจริงไหมหลังจากลงมือทำตามแผนแต่ต้องทำตามแผนก่อนโอเคและประเมินดูแล้วถ้าเกิดเจอปัญหาอะไรเช่นเจอปัญหาตัวเองที่อาจจะ ชิวๆไปบ้างไปแก้ไขดูแล้วมารายงานหน่อยว่าแก้อย่างไรด้วยวิธีอะไรเผื่อเพื่อนเขามีปัญหาแบบเดียวกันจะได้ใช้เป็นเครื่องมือโอเคเนาะ
ค่ะ
โอเค โตขึ้นหรือว่าการ อธิบายความความหมายของผู้นำหน่อยผู้นำเป็นอย่างไร
เขาไม่น่าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้พาแค่ตัวเองไปสู่ความสำเร็จแต่เขาต้องพาทุกคนไปด้วยกันค่ะ
โอเคมีค่าไหมผู้นำ
มีค่าค่ะ
โอเค ผู้นำจำเป็นต้องเป็นนักการเมืองไหม
ไม่จำเป็นค่ะ
ผู้นำเป็นคนธรรมดาเป็นผู้นำได้ไหม
ได้ค่ะ
คือนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ
ค่ะ
โอเคไหมโอเคไม่จำเป็นว่าผู้นำจะต้องแบบว่า ยิ่งใหญ่ไม่เกี่ยวผู้นำคือคนที่อยู่ใกล้ใครอยู่กับใครสามารถพาตัวเองและคนรอบข้างไปสู่ความสำเร็จโอเค
ค่ะ
อยู่กับน้องแล้วน้องทำตัว สมมติเรามีน้องเนาะแล้วน้องทำตัวแบบดีไม่บกพร่องทำให้เราไม่เดือดร้อนพ่อแม่ก็ไม่เดือดร้อนน้องทำตัวเองประสบความสำเร็จน้องก็เป็นผู้นำละ
ค่ะ
เข้าใจเนาะดังนั้นความหมายผู้นำไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้นำไม่ได้เกี่ยวกับอำนาจผู้นำถ้าจะเกี่ยวกับอำนาจก็ได้แต่ต้องเป็นอำนาจในการควบคุมตัวเองโอเคเมื่อเหนือวางแผนแล้วเหนือต้องจัดการตามแผนนี้ต้องซื่อสัตย์กับมันโอเคแล้วถ้าเกิดติดขัดอะไรมาปรึกษากัน
ค่ะ
ดูคลิปเทพฟิสิกส์แล้วยัง
ดูไปคลิปเดียวค่ะ
พี่ส่งไปกี่คลิป
สามคลิปค่ะ
สามคลิปดูเสร็จต้องทำไงด้วย
ต้องกดไลค์ค่ะแต่กดไลค์ไปก่อนแล้ว
ไปดูซะเป็นเรื่องไฟฟ้าโอเคน่าจะเหมาะกับหนูเพราะตอนนี้หนูกำลังเร่งฟิสิกส์อยู่
ค่ะ ค่ะ
กฎทางไฟฟ้ามีกี่ข้อ
สองข้อค่ะ
หนึ่งกฎของใคร
กฎของโอห์มค่ะ
สูตรว่าไง
สูตรของโอห์มนะคะ V เท่ากับ ไอ อาร์ ค่ะ
อีกข้อหนึ่งกฎของใคร
กฎของเคอร์ชอฟค่ะ
เคอร์ชอฟมีกี่ข้อ
สองข้อค่ะเค
มีอะไรบ้าง
วี แอล กับ เค ซี แอล ค่ะ
เค วี แอล เขากล่าวว่าอย่างไร
ในหนึ่งลูปความต้านทานรวมจะเป็นศูนย์
ความต่างศักย์มากกว่า
เออความต่างศักย์โดยรวมจะเป็นศูนย์ค่ะ
เคซี แอล กล่าวไว้ว่าอย่างไร
กระ กระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกค่ะ
โอเค เค วี แอล มีประโยชน์ในการวิเคราะห์วงจรอนุกรมขนาน
วงจรขนานค่ะ
วงจรขนานอะไรเท่ากัน
วงจรขนาน V เท่ากันค่ะ
แล้ว I เป็นไงกับ R
I ผกผันกันค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ ไปทวนบ่อยๆนะ